สวัสดีครับท่านผู้ชมสี่ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาผัดกับข้าวหน่อย วันนี้จะผัดเนื้อ ผัดเผ็ดเนื้อนะครับ ตั้งกระทะนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะน้ำมันพืช ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ไฟมันแรงเหลือเกิน ดำเลย ผัดเร็วๆใส่ฝักถั่ว ใส่ฝักถั่วเลย ใส่เนื้อลงไปเนื้อ ใส่น้ำลงไปนิดนึงแห้ง ปรุงรสด้วยน้ำปลา จุบ น้ำตาลทราย ใบมะกรูดฉีก ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง พอเลย พอแล้วท่านผู้ชมปิดแก๊ส ผัดนานเดี๋ยวเนื้อมันเหนียว พอเลย ใส่จาน โอเค นี่ครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ ผัดพริกเนื้อฝักถั่วนะครับ ถั่วฝักยาว ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ